ครับสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับมื้อนี้มาสรุปผลบั้งไฟบ้านหนองแข้นะครับ 27 เมษายน 2568 บั้งที่ 1 เพชรสุพรรณนะครับ 20 60 ได้ 390 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 2 นะครับ ส.สิทธิโชคนะครับ 10 30 ได้ 163 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 3 คำไพทะลุฟ้าไปหาเธอนะครับ เพียง 20 ได้ 145 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 4 เขยอุทุมพรนะครับ เพียง 20 ได้ 60 คะแนนไม่ผ่านนะครับ เป็นบั้งไฟติดฐานแล้วก็ไหลตรวจๆ ลงเลยนะครับ บั้งที่ 5 นะครับ โชคสมพรนะครับ บัวเก่าเจริญ 20 50 ได้ 155 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 6 ปอเจริญนำโชคนะครับ 10 40 ได้ 413 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 7 หนุ่มสาม พ.ศ. นะครับ หรือว่าเพชรสุพรรณบั้งที่ 2 นั่นเองนะครับ กินสองเขาฮอตเลยนะครับ 20 45 ได้ เอาบ่แม่นนะครับ 30 60 ได้ 380 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 8 เพชรน้ำค้างนะครับ 20 45 ได้ 444 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ ผ่านสามบั้งล้วนเลยนะครับ บั้งที่ 9 เสี่ยนัทสั่งลุยนะครับ 10 45 ได้ 265 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 10 นครฟ้าฮวนนะครับ 30 65 ได้ 360 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 11 นะครับ ส.ราชวงศ์นะครับ 50 เพียงนะครับ เพียง 400 นะครับ ได้ 290 คะแนนไม่ผ่านนะครับ ลำดาบนะครับ บั้งที่ 12 ชัยจราจรนะครับ 20 50 ได้ 320 คะแนนจ้าวเกิบนะครับ บั้งที่ 13 นะครับ ไล่วินสิงห์หนองบวบนะครับ 20 50 ได้ 243 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 14 ไพสีทองนะครับ 50 90 ได้ 455 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับผม ได้แชมป์สนามนี้ไปเลยนะครับ บั้งที่ 15 นะครับ แอดเทวดาสร้างบ่อตีนะครับ บั้งไฟขึ้นไปที่ลี่นะครับ ควันเบิดเผานั่นนานะครับ ใส่ปลายหางตัวเป็นตัวแกงลงมา ใส่ปลายหางนำลงมานะครับ แล้วก็มาเบรกอยู่พักหนึ่ง แล้วก็ใส่ปลายหางเสียบลงมานะครับ เสียบแบบมีเชิงนะครับ ได้ 345 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 16 นะครับ สามอันตราย 30 75 ได้ 370 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 17 เพียวโปรดักชั่นนะครับ เพียง 30 ได้ 105 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งสุดท้ายโล่เงินนะครับ ช่างบ่ตีนะครับ หายจ้าวนะครับ น่าจะมืดแล้วนะครับ ช่างเพิ่นก็เลยบ่ตีนะครับ ถือว่าเอาตัวรอดได้นะครับ <laughs> เขาสนามมีหนาวนะครับ บ่แพ้ก็ผ่านเท่านั้นล่ะนะครับ บั้งไฟนี่นะครับ หลังจากแอดเทวดาลงถึงพื้นนะครับ FC นะครับ ก็แตกออกมาเบิดเลยนะครับ รวมถึงลุงหลอดนำนะครับ FC เพิ่นหลายคักนะครับ คนนี่บางตาเลยนะครับ ถือว่าเคลียร์พื้นที่ไปได้หลายเลยนะครับ เหลือสามบั้งสุดท้ายนะครับผม คันอยู่ต่อก็มีแต่จ้าวกับแพ้นะครับ <laughs> ผม อ่ะ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ มื้อนี้ค่อนข้างสีแดงจึ่งขึ่งนะครับ ผ่านแค่ห้าบั้งเท่านั้นเองนะครับผม อ่ะ ดีใจนำผู้โชคผู้หมาน ผู้บ่หมานก็สู้กันต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้วันที่ 28 เมษายน พบพ้อกับลุงหลอดอยู่บ้านอำเภอป่าติ้วนะครับ เทศบาลป่าติ้วนะครับผม เดี๋ยวรายการไฟเดี๋ยวลุงหลอดหามาลงให้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ